เรื่อง มนุษย์ต่างดาว หรือสิ่งมีชีวิตนอกโลก ยังไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่า มีอยู่จริง แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานตัดขาดว่า ไม่มีอยู่จริง เช่นกันนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่า จักรวาลกว้างใหญ่มาก มีดาวฤกษ์นับล้านล้านดวง แต่ละดวงอาจมีดาวเคราะห์หลายดวงที่มีสภาพเหมาะสมต่อการเกิดชีวิต มีโครงการค้นหาเช่น เอส อี ที ไอ Search for Extraterrestrial Intelligence และการตรวจสอบดาวเคราะห์นอกระบบ Exoplanet เพื่อหาสัญญาณหรือเงื่อนไขที่อาจมีสิ่งมีชีวิต หลักฐานที่มีตอนนี้ เช่น ข่าว ยู เอฟ โอ หรือวัตถุบินลึกลับ ยังไม่ถูกยืนยันด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์ว่ามาจากมนุษย์ต่างดาวจริงๆ สรุปคือ ตอนนี้คำตอบที่ปลอดภัยที่สุดคือ ยังไม่รู้แน่ แต่มีความเป็นไปได้สูง เพราะจักรวาลกว้างจนยากจะเชื่อว่ามีเราอยู่เพียงลำพัง เรื่อง มนุษย์ต่างดาว